มาให้อีกแล้วครับที่ดินอยู่ห่างจากถนนพหลโยธินประมาณไม่ถึงสี่ร้อยเมตรอย่างคุ้มเลยเจ้าของขายเองด้วยนี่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 สบายใจได้เลยนะครับน้ำไม่ท่วมโอ้โหธรรมชาติรอบด้านเลยนะครับเห็นภูเขาด้วยอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนตามไปเดี๋ยวพาไปดูตามมาครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับนี่หามาให้แล้วครับสวยไหมครับบรรยากาศข้างหลังนะครับวันนี้ผมบอยสิทธิราชนี่โอ้โหสวยมากมีสายน้ำมีภูเขามีท้องนาต้นไม้เพียบเลยนี่แล้วก็มาอยู่กับพี่สาวเจ้าเจ้าของใจดีด้วยเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้สบายใจได้เป็นราคาเจ้าของขายเองเลยสบายใจได้เลยเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสามไร่บอกก่อนสามไร่อ่าแล้วก็ห่างจากถนนพหลโยธินเนี่ยเข้ามาประมาณสักสี่ร้อยกว่าเมตรก็ถึงแล้วไม่ไกลมากอ่ะเอาง่ายๆผมบอกไปใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยแล้วกันขออารัมภบทนิดนึงแล้วกันเนาะมาไลฟ์สดด้วยทั้งแอปสีแดงแอปสีฟ้าแอปสีแดงนะครับหลายๆแอปอ่ะนะนี่บอกก่อนอยู่ใกล้เขาวงพระจันทร์อ่าเกริ่นก่อนใครรู้บ้างว่าเขาวงพระจันทร์อยู่จังหวัดอะไรอ่าสวยไหมฮะสวยฝากพิมพ์สวยมาก่อนอ่าได้ยินเสียงดังฟังชัดไหมถ้าใครชัดฝากพิมพ์ชัดมาหน่อยขออารัมภบทนิดนึงอย่าเพิ่งว่ากันมาไม่ได้เรียกว่ามาซื้อมาขายหรอกเรียกว่ามาพามาเที่ยวถูกใจก็มาจับมาจองกันอ่าแล้วเป็นราคาที่เจ้าของนี่ขายเองจับจองได้หน้าผมอาจจะมืดๆนิดนึงนะมันย้อนแสงอ่ะให้ดูวิวปกติมันก็หน้าดำๆอยู่แล้วนะครับสวยไหมครับสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยละกันเดี๋ยวพาไปถามหมดแล้วว่าเบอร์โทรพี่เขาเบอร์อะไรพี่เขาชื่ออะไรสามไร่เนี่ยเขาขายไร่ละเท่าไหร่มันอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรหันหน้าไปทางทิศไหนน้ำท่วมไหมอยู่ในชุมชนไหมเดี๋ยวซักให้ละเอียดเลยอ่าแล้วนอกจากนี้เดี๋ยวผมทำคลิปบินโดรนให้ดูด้วยแทรกเข้าไปในเนี้ยโอ้โหบ้านคนนี่สองร้อย สามร้อยหลังคาเรือนอ่ะอ่าถึงเลยนะครับอยู่ใกล้ๆเขาวงพระจันทร์อ่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่สาวใจดีกันแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับไกลเขาวงพระจันทร์พี่มาหน่อยจังหวัดอะไรถ้าใครรู้จักนะอ่ะไปเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนเนอะใจเย็นๆเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยพหลโยธินนี่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกลับกล้องก่อนนะมาถือว่ามาเที่ยวกันมาเราไม่รีบไม่ร้อนนะครับชมกันไปเพลินๆนะครับไลฟ์สดด้วยเนาะนี่พหลโยธินออกไปนี่เลยเห็นไหมรถวิ่งกันเต็มเลยอ่าตรงนู้นคือผัดไทยลงนาใครเคยมาเข้าวงอ่าเขาวงพระจันทร์จะเคยเห็นนั่นนะครับนี่ดูมุมนี้นี่อ้าวอย่างสวยเลยนะครับนี่เห็นบรรยากาศไหมฮะมีภูเขาห้อมล้อมด้วยอ่าเขาข้างหลังนี่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะเรียกว่าเขาพระงามถ้าเดาไม่ผิดนะสวัสดีครับพี่สมชัยครับสวัสดีทุกๆคนเลยที่เข้ามาอาจจะไม่ได้อ่านชื่อนะครับไปเดี๋ยวผมไปถามพี่สาวใจดีกันว่ามันเป็นยังไงบ้างพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวชื่อเล่นสักหน่อยสิครับพี่
พี่วันจ้ะ
สวัสดีครับพี่วันครับโอ้โหบรรยากาศข้างหลังสวยมากเลยพี่ พี่วันนิดนึง ตอนนี้คนเข้ามาดูพี่กันเต็มไปหมดเลยนะครับพี่เราอยู่ตำบลอะไร
ตำบลโคกสำโรงค่ะ
อำเภออันนั้นอำเภอพี่
อ๋ออำเภอโคกสำโรง
ตำบล
ตำบล สะพานนาคหรือเปล่าเอ้ยตำบลเขาวง
อ่าอ่า
อ่าตำบลเขาวง
ถ้าถ้าในในเอกสารพี่จะเขียนว่าตำบลห้วยโป่ง
โอ้ห้วยโป่งเออห้วยโป่งเออห้วยโป่ง
อ่า ห้วยโป่งพี่ไม่ใช่คนแถวนี้
พี่คนเขาพะงาม
คนเขาพะงาม
จ้ะ
อ่าแต่ตอนเนี้ยที่พี่คือมาอยู่ที่ห้วยโป่งโคกสำโรง
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
จังหวัดลพบุรี
ค่ะ
เจ้าของตัวจริงเลยนะพี่นะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเจ้าของคนจะงงเอ๊ะมันเป็นนายหน้าพี่เขาเป็นนายหน้ามาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าของค่ะ
เจ้าของโดยตรง
จ้ะ
ที่เอกสารที่พี่ถืออยู่เนี่ยเป็นของพี่ข้างหลังก็เป็นชื่อพี่ลาวันอ่าเราเรียกชื่อง่ายๆว่าพี่พี่พี่วันแล้วกัน
อ่า จ้ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
อ่ะนี่ใครเข้ามาก็ฝากหัวใจสักคนละสองสามดวงหน่อยของที่ที่พี่จะขายเนี่ยพี่ผมรู้แล้วล่ะว่าอยู่ที่ ห้วยโป่งโคกสำโรง
ค่ะค่ะ
ลพบุรี
จ้ะ
มันห่างจากเขาวงเขาวงพระจันทร์ไกลไหมพี่
ประมาณถ้าไปเส้นนี้ก็แปดโลถ้าทางนี้ก็ห้าโลถ้าทางลัดห้าโล
เอาง่ายๆไปตามถนนหนทางเนี่ยประมาณแปดกิโลแต่ถ้าลัดทุ่งไปเนี่ยห้ากิโลก็ถึง
อ่ะประมาณแปดโลค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอยู่เส้นเดียวกับที่มา อะไรนะเขาวงพระจันทร์เลย
ใช่เส้นเดียวกันค่ะ
อ่าพี่ทีนี้ข้างหลังภูเขาพี่นี่ใช่เขาพระงามไหม
ใช่ค่ะเขาพระงาม
พี่อยู่ตำบลเดียวกับ ชื่อเขาพระงามเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมเขาเรียกชื่อเขาพระงามพี่
สมัยก่อนมันเป็นวัดแล้วเขามันสวยเขาก็เลยตั้งเขาพระงามค่ะ
อื ม เลยชื่อเขาพระงาม
จ้ะ
อ่าผมถามพี่วันนิดนึงของเราเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกสามไร่โฉนดเป็นคุดเขียวนะพี่นะ
ค่ะ จ้ะ
นสสามกไก่
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ถืออยู่เนี่ยนสสามกไก่เป๊ะครับเป๊ะนะครับไม่ใช่คุดแดงนะเพราะว่าแถบนี้ยันไปถึงเขาวงพระจันทร์ในแถบนี้ทั้งหมด
ค่ะ คุดเขียว
จะ ไม่มีคุดแดงน้อยมาก
อ่า
เป็นคุดเขียวนะครับคุดเขียวนะครับคุดเขียวแต่คุดเขียวเนี่ย ไปซื้อขายที่ไหนพี่
ซื้อขายที่ ไอ้กรมที่ดินโคกสำโรง
อ่าสำนักงานที่ดินสาขาโคกสำโรงลพบุรีเพราะฉะนั้นคุดแดงคุดเขียวเนี่ยไปซื้อขายที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเหมือนกันเกือบหมดนะครับคุดแดงกับคุดเขียวแต่คุดเขียวเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่าโฉนดเขาเรียกว่าหนังสือรับรองสิทธิ์
ใช่ จ้ะ
อ่าอยู่ในมือพี่สวยไหมท่านผู้ชมสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยทีนี้ผมถามพี่นิดนึงนี่ให้ดูบรรยากาศสามเขาเรียกว่าสามไร่นะพี่นะ
ค่ะ
อ๋อมีน้ำด้วยเหรอพี่
ค่ะมีคลองมีน้ำข้างหน้า
อ่า ข้างหลังนี่ภูเขาสวยมากเลยนะครับใครว่าสวยก็ฝากพิมพ์กันมาหน่อยละกันผมถามพี่ก่อนว่าพี่ขายไร่ละเท่าไหร่
ค่ะ เจ็ดแสนเก้าค่ะ
ไร่ละเจ็ดแสนเก้า
ค่ะ
กระซิบนิดนึงพี่แถวนี้ขายไร่ละเป็นล้าน
ล้านค่ะ
ส่วนใหญ่นะพี่เราจะไม่พูดถึงใคร
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ไร่เป็นละเป็นล้านเพราะผมก็มารีวิวแถวนี้บ่อย
ค่ะ
นอกจากว่าเข้าไปไกลๆนู้นน่ะไร่หนึ่งสามแสนสองแสน
ค่ะ ค่ะ
อ่าสี่แสนอะไรอย่างนั้นยังพอมีบ้าง
ค่ะ
อันนี้มันออกเข้ามาจากถนนพหลโยธินนี่สี่ร้อยเมตรนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
อ่ะพี่ก่อนที่เราจะไปดูข้างในเนี่ยพี่เดินตามผมมานิดนึงอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูความสวยไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะขอเบอร์พี่เขาอย่างละเอียดเลยหลักเขตเราตรงนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงหมุดเนี่ยนะนะ
ค่ะ
อ่าตรงไปเนี่ยนะ
ค่ะแล้วก็ตรง
สี่สิบเมตร
ตรง จ้ะ
อ่าแล้วก็ลึกลงไปเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
ค่ะ
พี่ของเราเนี่ยพี่พี่รบกวนมาตรงนี้นิดนึงครับนี่ถนนคอนกรีตใช่ไหมพี่
ค่ะถนนคอนกรีตสุดแค่นี้ค่ะ
ถนนถนนคอนกรีตสุดหน้าที่เราพอดีนั่นคือคอนกรีตกว้างอยู่ประมาณสักหกเมตรคร่าวๆด้วยสายตานะรวมหลายทางก็น่าจะแปดเมตรนะครับตรงไปนี่เลยใช่ไหมพี่ขึ้นถนน
ค่ะ ค่ะตรงไปเลย เห็นถนนเห็นรถวิ่งอยู่ค่ะ
พี่ไปกรุงเทพประมาณกี่กิโล
ประมาณร้อยยี่สิบกว่ากิโลได้ป่ะ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ค่ะค่ะ
ผมจับดอนเมืองมาร้อยสี่สิบพี่
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่า ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย พิมพ์พิกัดวัดเขาวงพระจันทร์ก็ได้พี่มันอยู่ใกล้อะไรผัดไทยอะไรนะ
ผัดไทยลงนาค่ะ
ผัดไทยลงนานี่
ค่ะผัดไทยลงนาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เห็น ใครเคยมาเขาวงพระจันทร์จะเห็นป้ายอาหารร้านเป็นสไตล์คาเฟ่อยู่ข้างหลังพี่เขานี่
ค่ะผัดไทยลงนา
อ่าผัดไทยลงนาอร่อยอร่อยเลยอ่า
หาง่ายค่ะ
เนี่ยเห็นรถวิ่งกันเต็มเลยไหมฮะ
อ่า
แต่ตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นเขาวงพระจันทร์เห็นแค่เขาพระงามเท่านั้น
จ้ะ
อ่าอ่าใครชอบฝากพิมพ์ชอบเดี๋ยวขอเบอร์พี่เขาให้ไร่ละเจ็ดแสนเก้าสามไร่คำนวณกดขึ้นเลขออกมาแล้วเนี่ยเท่ากับสองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ค่าโอนใครออกพี่
ค่าโอนพี่ออกเองค่ะค่าใช้จ่ายพี่ออกเองค่ะ
ค่าใช้จ่าย ในวันที่สำนักงานที่ดิน
ค่ะ
พี่วันออกให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อ่ะพี่เดี๋ยวมาดูหลักก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินในทุ่งนาเลยแต่พี่มานี่ก่อนนิดนึงครับนี่ดูนะอันนี้มันเข้าไปในเขาเรียกไปไหนพี่
เข้าไป
ในชุมชนหรือเปล่า
ไม่มีชุมชนค่ะเป็นที่นาค่ะ
เข้าไปเรื่อยๆแต่นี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 ่พี่
ค่ะค่ะ นี่จะเป็นชุมชนค่ะ
ชุมชนรอบด้านเลยซึ่งผมดูเนี่ยตกสองร้อยกว่าหลังนะครับเนี่ยเข้าไปในชุมชนเลยนะทางเข้าเนี่ยของเราคือไปในชุมชนเลยอ่าเพื่อนบ้านรอบด้านเห็นรั้วแดงๆไหมท่านผู้ชมนั่นแหละอ่าทางเข้าไปในชุมชนนะครับ
ค่ะ
อ่าใครทำนาอยู่พี่
พอดีเขาเช่าทำนาอยู่ค่ะ
ให้เขาเช่าอยู่นะ
ค่ะค่ะ
อ่ามาดูมาดูกันไปดูขอบเขตเราก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในที่กันนะครับ น้ำนี่น่าจะมีทั้งปีแล้วมั้งพี่
มีทั้งปีค่ะ
น้ำข้างๆพี่นะนะ
ค่ะ ข้างหน้านี้มีทั้งปีค่ะ
อ่าอ่าโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยละกันนานๆได้มารีวิวบ้านเกิดลพบุรีนะครับปกติไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะฮะนี่อยู่ตรงนี้
นี่ค่ะเหล็กหลัก
อ่าไปดูหลักเขตให้ชัดเจนนะครับ พี่อย่างนี้คนสนใจในวางเงินเยอะไหม
แสนหนึ่งค่ะมัดจำแสนหนึ่ง
มัดจำแสนหนึ่ง
อ่า
ให้เวลานานไหม
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งนัดไปโอนกัน
ค่ะค่ะ
อ่ะนี่ถึงตรงนี้
นี่ค่ะหลักเขตตรงนี้ค่ะ
เนี่ยนะนี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
หลักเขตตรงนี้
ข้อดีมีข้อเสียมีข้อดีคือที่มันสวยมันอยู่ในชุมชนราคาไม่แพงมาก
ค่ะ อ่า
แต่ข้อเสียอยู่นิดนึงคือบางคนก็มองว่าเสียมันเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกไก่หรือคุดเขียวพูดง่ายแต่มันโอนซื้อขายได้ปกติที่สำนักงานที่ดิน
จ้ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ทำธุรกรรมได้หมดเกือบหมดเลย เกือบเท่าคุดแดงทุกอย่าง ทีนี้พี่ร่องน้ำมันอยู่ในที่เรา
ค่ะห้องน้ำที่เรา
อ่าร่องน้ำมันอยู่ในที่เรานะครับอันนี้อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามองมองบวกคือเราได้น้ำเนี่ย
ได้
อยู่ในที่เรามองลบคือร่องน้ำสาธารณะมันมาผ่านที่เราอ่าอั่นนี้ผมก็เลยต้องคุยให้เคลียร์คุยแฉให้หมดเลย
ใช ใช่
อ่ะ
ถ้าเราซื้อเราก็ถมได้พูดถึงที่เรา
ฝังท่อก่อนพี่
ใช่ฝั่งท่อเราก็ถมได้
ฝังท่อแล้วก็ให้น้ำมันผ่านได้แล้วก็ถมทางเข้าได้
ใช่ใช่ ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูความสวยกันนะครับท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์มาเลยอ่าเจ็ดแสนเก้าต้องขออนุญาตนิดนึงนะฮะผมจะพูดซ้ำผมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไลฟ์สดนะครับหลายคนอย่าเพิ่งบ่นผมว่าวนเวอร์ถามแล้วถามอีกนะครับเพราะบางคนก็เข้ามาใหม่นะครับอำเภอ โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีอยู่ติดเขาเรียกว่าอยู่ติดอำเภอเมืองเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
ผมถามพี่ก่อนเดี๋ยวเดินไปคุยกันไปพี่ ที่สวยขนาดนี้พี่ขายทำไม
พี่พอดีพี่ไปทำธุรกิจที่เขาใหญ่ค่ะ
ไปทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่เขาใหญ่
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เออตรงนี้มันไม่มีใครมาดูแล
แล้วได้ข่าวว่าตอนแรกพี่อยู่ที่เขาพะงาม
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมพี่
ตอนนี้พี่ไปดูแลที่รีสอร์ทที่เขาใหญ่พี่ก็เลยตรงนี้ไม่ได้มาอยู่เพราะพี่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเคยอยู่เขาพะงามตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ย้ายไปอยู่ที่เขาใหญ่
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่า
เออ ค่ะ ค่ะ
ซื้อทิ้งไว้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าไปดูข้างในกันพี่ ดินนิ่นดีอยู่อย่างพี่เดินไม่ติดรองเท้า อ่าบางที่นี่ดินเหนียวนี่ติดรองเท้าหนึบเลย
ค่ะ
เมื่อคืนฝนเพิ่งตกมา พี่เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดเดียวครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยุดหยุดแป๊บนึงนะให้ดูภูเขาก่อนนี่ท่านผู้ชมข้างหลังเนี่ย เห็นภูเขาเนี่ยเขาพะงามไม่ใช่ฝุ่นนะพี่นะมันเป็นละอองน้ำเพราะฝนมันเพิ่งตกเพิ่งหยุดได้เมื่อเช้านี่เองนะครับเพราะฉะนั้นฝุ่นก็คือฝุ่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนหมอกนะครับหมอกไกลๆเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วพี่ผมพูดซ้ำอยู่นิดนึงเพื่อจะขอเบอร์พี่วันเนี่ยนะครับผมทวนนิดนึงสามไร่เนี่ยพี่ขายไร่ละเจ็ดแสนเก้าคูณสามเท่ากับสองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น
ใช่ แสนเก้า ค่ะ
ถ้าคนสนใจวางหนึ่งแสนนี่โทรหาพี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดศูนย์ หกหกหนึ่งเก้าห้าสี่หกค่ะ
อีกสักรอบช้าๆสิครับพี่
ศูนย์แปดศูนย์หกหกหนึ่งเก้าห้าสี่หกค่ะพี่วัน
อ่า พี่วันถ้าเกิดใครพิมพ์ทันฝากพิมพ์มาหน่อยผมจะถามให้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถามให้เรื่อยๆนี่พี่อีกครั้งหนึ่งอย่าพลาดอย่าเพิ่งว่าผมซ้ำแซะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมพิมพ์ไม่ทันพี่
ค่ะ
ท่านผู้ชมตั้งใจพิมพ์นะเมมได้เมมนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ หกหกหนึ่งเก้าห้าสี่หก
อ่านี่คือเบอร์พี่วันโดยตรงเลยมาดูได้ทุกวันไหมพี่
ทุกวันค่ะ
ทุกวันได้เลย
จะสนใจโทรหาพี่เลย
อ่าหรือใครจะสุ่มมาดูก็มาได้
ได้ค่ะ
นะครับอยู่ใกล้ๆผัดไทย
ลงนา
ลงนา
ค่ะ
ทางไปเขาวงพระจันทร์ลพบุรีกลางคืนผมว่าสวยนะพี่
ค่ะ ได้
สวยไหมพี่ตรงนี้
สวยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นมาปลูกบ้านได้มาทำคาเฟ่ได้มาทำสถานที่พักผ่อนมาทำ
ค่ะ ได้ค่ะ
สถานที่พักตากอากาศ
มา
รีสอร์ททำได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
รีสอร์ทตรงนี้ทำได้เหรอ
ได้ได้
ผมถามพี่พี่อย่าโกรธผมนะ
ค่ะ
ปัจจุบันพี่ทำรีสอร์ทอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่เขาใหญ่
ค่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่ทำตรงนี้
ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้น พี่มีสองสามแปลง
อ๋อ
เออแล้วทีนี้ ที่แรกพี่ก็จะทำตรงนี้แล้วมันไม่มีคนวิ่งมาดูให้พี่ไงล่ะ
อ่า
พี่ก็เลยต้องดูแลตรงนู้นคือว่าตรงนู้น เราไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราก็เลยเออทำตรงนู้นที่เดียว
ทีเดียวเลย
ใช
อ่าและอย่างหนึ่งเนี่ยเขาใหญ่แน่นอนพูดแบบภาษาตรงๆกันเลย
่ ใช่
คนจะต้องเที่ยวเยอะกว่าลพบุรี
ค่ะค่ะ
อ่ะพูดกันตรงๆลพบุรีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีนะครับ
มี
โฉนด เอฟ ซี ถามมาเป็นคุดเขียวนะครับนสสามกไก่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มาปิดบังไม่มาโกหก
ไม่
มาวางมัดจำวันนี้หรือมาดูตอนเช้าบ่ายนัดโอนได้เลยที่สำนักงานที่ดิน
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าแถวนี้จะไม่มีคุดแดงเลยครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีแถวนี้นะแถบนี้น้อยมากๆเลย
ไม่ มีมีแต่คุดเขียว
อ่ะที่ผมรู้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าผมเนี่ยจะมาซื้ออยู่แถวนี้อ่าตั้งใจเลยนะผมจะมาซื้อทำ สถานที่ปฏิบัติธรรมผมอยู่แถวนี้แต่เพียงแต่ว่า มันวิ่งไกลไปหน่อยผมก็เลยไม่ได้ซื้อแถวนี้นะครับมาหาที่อยู่เป็นปีนะครับเป็นปีดูอยู่แถวนี้นี่ท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อน ขอบเขตเรานี่ไม่ใช่คันนาตรงนั้นนะเลยไปอีกนะฮะสี่สิบเมตรเลยคันนาไปก่อนอ่า
ฝากต้นกฐิน
อ่าสี่สิบเมตรพี่อย่างนี้แล้วคนซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าเขาเนี่ย ไม่อยากให้มาลกล้าง
จ้ะ
ให้เขาเช่าทำนา
อ่า
ได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
เขารับทำไหม
น่าจะรับทำเจ้าของไอ้ถ้ามีคนมาสมมติเขาเช่า
เจ้าของใหม่ อ่าให้เขาเช่าได้เลย
เช่า ได้เลยค่ะ
ส่วนราคามาคุยกันเอง
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าบอกท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะไอ้ที่เห็นต้นสะเดาวคันนานั่นที่เรายังเกินออกไปอีกนะ
เกินอีกไปค่ะตรงนู้นค่ะตรง
เท่าตัว
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยจากนี้ไปอีกเท่าตัว
อ่า
อ่าคือสมัยก่อนคันนาเขาไม่ได้ลงคันเขาเรียกไม่ได้ลงเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่หลัก เขตต่างๆชัดเจนทั้งหมดว้าไปไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่โอ้ดูน้ำพี่ ปีหนึ่งพี่เขาทำนาประมาณสักสามรอบได้ไหม
สองรอบค่ะ
สองรอบเป็นนาปังนะครับนาปังสองรอบนู่นดูบ้านคนนู่นเดี๋ยวหาว่าไม่มี
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปบินโดรนให้ด้วยนะทำคลิปบินโดรนให้ละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆอันนี้คลิปเป็นไลฟ์สดใครเห็นอันนี้แสดงว่าเป็นคลิปไลฟ์สดแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปอาจจะวนเวิร์หน่อยนึงแล้วกันพี่สมชัยเขาพิมพ์เบอร์พี่ดาวอ่าพี่วันมาให้
ค่ะ
ใช่เบอร์นี้ไหมพี่ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หก
ใช่ค่ะ
อ่าศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หกขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีบ้านคน
อ่า
ฝั่งนี้ก็มีน้ำ
ของเรามันจะมีซอยเข้าได้สองทางข้างหน้ากับข้างๆของเรา
แถว เกินนิดนะที่ที่ไปยืนนี่ก็สาธารณะ
ใช่ค่ะ
ที่ของพี่เนี่ยสาธารณะสองด้าน
ใช่ค่ะ
ด้านที่เป็นอ่าเอาง่ายๆเลยเหมือนโทรศัพท์มือถืออะพี่
อ่า
ทั้งสองด้านอะทั้งด้าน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 แคบอะสี่สิบเมตรอะที่พี่อะนั่นก็เป็นถนนสาธารณะ
จ้ะ
ด้านลึกลงไปเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
จ้ะ
ก็เป็นสาธารณะ
ค่ะ
สองด้านเลยพี่แล้วหันหน้าออกไปทางถนนเมนเมเลยทิศอะไร
ทางนู้นใช่ไหมคะ
ใช่พี่
ทิศ อันนู้นตะวัน
ตะวันออกอยู่ตรงนู้น
ใช่อันนั้น
อ่าทิศเหนือ
ใช่ค่ะ
อ่าตะวันออกอยู่ตรงนู้น
ตรงโน้น
อ่านี่ทิศเหนือเพราะฉะนั้น
ทิศเหนือ
ง่ายๆหันหน้าออกถนนเมนเมนทิศเหนือ
จ้ะ
นี่ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสัญญาณมือถืออินเทอร์เน็ตมีนะฮะสายไฟเบอร์ออปติกมีนะครับ แถวโคกสำโรงมีเยอะนะฮะแต่ราคาเนี่ยบอกไว้ก่อนนะโคกสำโรงเนี่ยราคาที่มันถูกแต่เข้าไปลึกๆนิดนึงนะครับเป็นดินทรายนะพี่นะ
อ่า
แสนกว่าบาทก็มีอ่ะผมพูดไม่ได้โกหกเลยเล็กหนึ่งอ่ะหนึ่งแสนกว่าก็มีแต่มันไม่ใช่อย่างนี้มันเข้าไปลึกเลยนะครับอ่าเป็นอีกแนวหนึ่งเลยแต่อันนี้เจ็ดแสนเก้ามาดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับให้เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยอ่าอันนี้มาทำน้ำนี่พี่ผมถามพี่ไปละน้ำนี่มันมาจากคลองชนเหรอ
ใช่ น้ำมี น้ำน่าจะ
มันมาข้างหน้า
ค่ะค่ะ
อ่าเป็นน้ำคลองชลประทาน
ค่ะ
นี่ต้นสะเดาโหดอกเพียบเลยพี่อ่า ได้ขวามือนี่ที่เรายืนอยู่สาธารณะนะได้ต้นไผ่ต้นลวกเป็นขอบเขตด้วย
ของเรา ของเรา
ของเรา
ของเราไผ่ของเรา
อ่าเราปลูกไว้ด้วยอ้าวสบายเลยนะครับนี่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 
ใช่ค่ะ ไผ่ของเรา
นี่มุมมุมนี้นี่ภูเขาสวยมาก
อ่ะ
เหมือนเขาใหญ่เลยพี่
ใช่ที่สวย
อ่ะ พี่ไม่เสียดายเหรอ
เสียดายเหมือนกันแต่ทีเนี้ยเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราทำธุรกิจตรงนู้นเราต้องวิ่งไปวิ่งมาน่ะ
อืมสมมุติพี่ถ้าผมมีเงินนะ
จ้ะ
ผมจะซื้อนะพี่นะ
จ้ะ
ตรงนี้ผมจะทำคาเฟ่
อ่า
ผมจะทำรีสอร์ทหรือไม่ผมจะทำบ้านพักตากอากาศที่ไม่วุ่นวายกับใคร
เนี่ยตรงเนี้ยเหมาะเลยทำบ้านพักตากอากาศอ่ะ
มันลงจากพหลโยธินมาเนี่ยหมายเลขหนึ่งเลยนะพี่นะสี่ร้อยเมตร
ใช่
อ่า
มันไม่ติดถนนใหญ่เกินไปมันเข้ามามัน พูดถึงถ้าทำรีสอร์ทนะโอเคเลยที่ตรง
เหมาะเลยอ่าเพียงแต่ว่าลพบุรีมันอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนอกจากเป็นรีสอร์ทรายวัน
ใช่ ใช่
อ่าพูดตรงๆรีสอร์ทรายวันนะเหมาะ อ่า
ไม่งั้นทำเป็นไอ้นั่นอะร้านกาแฟคาเฟ่กาแฟอะถ่ายรูปจะสวยมากเลยตรง
อ่าบรรยากาศมันอย่างนี้เลยพี่แล้วเขาไม่เผานากันเหรอ
ใช่ ไม่เผาแถวนี้เขาไม่เผานะ
เผาโดนเลย โดนรวบเลย
ใช่ ไม่เนี่ยพี่ไม่เห็นเขาเผากันเลยนะ
อ่าคือแถวนี้ไม่ค่อยเผาแล้วเท่าที่ดู
เขา ไม่ไม่เผาเพราะมันอยู่ติดไงล่ะอยู่ติดถนนเขาไม่ค่อยเผา
อ่า พี่ผมผมถามพี่วันนิดนึงผมรู้แล้วว่าอยู่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีผมรู้แล้วพี่ขายไร่ละเจ็ดแสนเก้า
ค่ะ
ผมรู้แล้วเป็นโฉนดคุดเขียวนสสามกไก่
ค่ะ
รู้แล้วขนาดพื้นที่สี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรหันหน้าออกไปเมนเมนในทิศเหนือ
ค่ะ
รู้แล้วว่าน้ำมันไม่เคยท่วม
ค่ะ
ผมถามนิดนึงว่าคนมาอยู่เนี่ยพี่จะไปหาของกินที่ไหนกัน
ของกินออกไป ซ้ายมือก็ผัดไทยลงนา
ถ้าไม่ถ้าไม่กินผัดไทย
ไปอีก ไปโคกสำโรงก็ไม่ไกล
โคกสำโรงกี่กิโลพี่
โคกสำโรงก็ประมาณ
สิบกว่ากว่า
สิบกว่ากิโลค่ะ
สิบกว่ากว่าไปอำเภอโคกสำโรงแต่ไปตัวจังหวัดลพบุรีเลยตัวจังหวัดเลย
ค่ะ
ยี่
ประมาณยี่สิบกิโล
ยี่สิบกว่ากิโล
ค่ะ
อ่าโรงพยาบาลพี่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใครมาอยู่เนี่ยเจ็บป่วยเนี่ย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลสมมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
แล้ว ส สมเด็จพระนารายณ์
ค่ะสมเด็จพระนารายณ์เออพูดพูดนารายณ์
อ่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ใช่ค่ะ
อยู่ในตัวจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
มีอยู่ สามสี่ โรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลโคกสำโรงก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แสดงว่าของกินของใช้ไม่ยากเจ็บป่วยมีที่ไป
ใช่ค่ะถ้า
อนามัยมี
มีค่ะอนามัยอยู่ตรงไอ้โคกกระเทียมมาสี่แยกหน่อยเดียวมาสี่แยกโคกกระเทียมแล้วก็มาหน่อยนึงบ้านฝ่ายขวาค่ะ
อืม มีหลายที่ด้วยพี่ หรือใครจะย้ายลูกหลานมาเรียนนี่
ได้
มัธยมก็มีเยอะ
มีเยอะค่ะ
โคกสำโรงก็มี
ค่ะ
โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยก็มี
มีแต่ถ้าเราไม่สะดวกของกินตรงค่ายทหาร
อ่า ใครเป็นใหญ่
ใช่นั่นก็มีของกินเยอะเลย
พี่แล้วเรามาอยู่ตรงนี้เขาจะสู้รบกันไหม
ไม่สู้ค่ะ
<laughs> ไม่มีผมแซวเล่น
เอา
อ่าลพบุรีเป็นเมืองทหารก็จริงแต่ไม่มีการมายงมายิงกันไม่ใช่ตรงนี้
ค่ะ ได้
นู่นเขาไปยิงกันอยู่แถวบ้านผมนู่นอ่างซับเหล็กแถวนู้นนู่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ตลอดเลยเขาซ้อมเขาซ้อมเพราะแถวนี้สบายใจได้นะครับนี่ขอหมุนตัวอีกรอบนึงนะครับอ่าขออนุญาตอ่านเบอร์พี่อ่าวันนิดนึงนะครับเบอร์พี่แกศูนย์
ใช่ใช่ต้องอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า สี่เก้า
เก้าห้า
ห้า สี่ หกอ่านี่นี่บรรยากาศอย่างนี้นะครับ
ค่ะ สวยมากค่ะ
ยังไม่สุดเขตนะพี่นะ อ่ะเราเดินกันไปอีกหน่อยหนึ่งพี่นู่นยันสุดนู่นเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมสนใจก็ลองดูนะครับบรรยากาศเนี่ยโอ้โห
อากาศดีมากเลยค่ะ
สวยพี่ตอนเด็กๆเนี่ยผมเห็นเขาเอาถ้าเป็นแถวบ้านผมเนี่ยพี่เขาจะเอาเบ็ดมาปักอ่ะ
ใช่ใช่ปากตามทุ่งนา
อ่าปักปลาช่อนเอาเอาเขียด
ใช่
<laughs> บาปนิดนึงนะ
เอาเขียด
เอาเขียดเกี่ยว
ใช่
อ่าบางคนเขาเอาจิ้งจกเลยนะผมเห็นจิ้งจกหรือปลาตัวเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยเนี่ย
อ่า ใช่
มาปักเบ็ดกันอ่าเพื่อเพื่อปักปลาชงปลาช่อนกันกลางคืนเขาก็ส่องหากบกันอ่
ใช่
แล้วแถวนี้พี่โจรขโมยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ทำไมพี่มั่นใจล่ะฮะ
เพราะว่าพี่เขามาซื้ออยู่ตรงนั้นน่ะเขาบอกไม่มีเลย
อ๋อเขาอยู่ประจำ
ใช่ใช่
แล้วที่แถวนี้นี่นี่ดูข้างๆนี่พี่
อ่า
เขาขุดบ่อเก็บน้ำได้ผมบินโดรนนี่โอ้โหแถวนี้
ใช่ สวย
ขุดบ่อกันเพียบเลยนะครับเก็บน้ำได้แต่เก็บได้แบบไม่ต้องเกินความจำเป็นคือน้ำไม่ท่วมอ่าขอหัวใจสักคนละ สามสี่ ดวงเลยดิมาถึงขนาดนี้แล้วว่าจะไม่ให้ดวงใจกันเลยเหรอนะครับฝากกดแชร์กันสักหน่อยดิกดไลค์กันสักหน่อยดิครับนี่อุตส่าห์มาที่แปลงนี้สวยๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยได้รีวิวที่ทุ่งนาด้วยนะครับส่วนใหญ่รีวิวที่เปล่าให้นะครับอ่ะเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับนี่นู่นนู่นนู่นภูเขาภูเขา สวยป่ะถ้าสวยฝากพิมพ์สวยอาจจะมองไม่ชัดนะครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองนู่น ตรงนู้นก็เป็นภูเขา ลูกเล็กๆเป็นมอ เห็นไหมฮะอ่าถ้าสวยฝากพิมพ์สวยมาเลยนี่ขอวนเวอร์นิดนึงจะได้ดูบรรยากาศกันนะครับที่ไม่ใช่ตรงคันนานี่นะออกไปนะออกไปอีกนะฮะ
ออกไปอีกค่ะ
อ่าเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับอยู่นู่นตรงกลางนู่นอ่ะกลางๆนะครับต้องมาดูด้วยตัวเองถึงจะเห็นหลักเห็นขอบเขตอย่างชัดเจนนะฮะ
น่าจะตรงนั้นคุณบอยเห็นไหมหลักหนักปูนน่ะตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่าเกือบครึ่งหนึ่งของอันนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
เออท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นพี่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ที่ของเรานี่ก็คือครบตามหลักเขตนี่แหละ นะครับ เอฟ ซี มีอะไรถามเข้ามาได้นะ พี่แล้วแถวเนี้ย คนมาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาฉีดยากันเหม็นไหม
ไม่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 เขาไม่ค่อยฉีดยานะคุณบอย
อ้าวทำไมล่ะพี่
เพราะว่าพี่เห็นเขาไม่ได้ฉีดยาข้าวกันนะไม่รู้เขาใส่ปุ๋ย
ยาฆ่าหญ้า
เออเออไม่ไม่ฉีดแต่เขาใส่ปุ๋ย
ฆ่าวัชพืชไม่มี
ใช
อื่ มอ้าวไม่เป็นไรพี่แต่ผมว่ามันมี
มีแต่เราไม่เห็นเวลาตอนเขาฉีดไง
ผมว่ามัน อ่า มันมีพี่มันมีเกือบทุกที่แหละน้อยมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มีกันนะครับยาอะไรล่ะเคมีต่างๆแต่จะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่
แต่เออแต่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งช่วงนี้ข้าวราคามันไม่ดีด้วยเขาก็ต้องทำให้ผลผลิตมันเยอะๆ
ใช่ค่ะ
เอฟซี ถามมาอยู่ลพบุรีนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆเขาวงพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาวงพระจันทร์ที่เขามา อะไรนะพี่เขาเดินกลางคืนกันอะ
อ่า
ขึ้นไปยอดเขากันอะอ่าไปพิชิตยอดเขาวงพระจันทร์กัน ขอเบอร์ผมเหรอ <laughs> ขอเบอร์ผมนอกรอบแต่เบอร์เบอร์พี่ลาวันเอาไปก่อนเลยศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หกอันนี้เบอร์พี่ลาวันเลยอ่าสนใจนัดคุยได้เลยพี่แล้วถ้าเกิดคนสนใจจริงๆนี่ลดได้อีกไหม
ลดได้นิดหน่อยค่ะ
อ่า
มาคุยกัน
ให้มาคุยก่อนแล้วกัน
ใช่แต่พี่ลดให้ได้
อ้าว ลองมาดูลองมาดูถ้าเกิดอยากเจอพี่ตรงๆเลยเนี่ยกำเงินมาเลยหนึ่งแสนมาวางจองมาวางมัดจำกันนะครับแล้วก็ถ้าเจอปุ๊บก็ทำสัญญาวางกันเลย
จ้ะ อ่า ได้
ที่อย่างนี้เข้าธนาคารยากนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องถามผมหรอกผมตอบแทนได้เลยว่าที่เปล่าเข้าธนาคารยาก
ใช่ใช่
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ลองดูแต่ผมในมุมมองผมว่ายากอะลองดูพูดตรงๆอย่างเงี้ยนะครับไปพี่ไปตรงขอบเขตกันแหม อ่ารถเข้าได้
รถเข้าได้
อ่า แถวนี้อย่างที่บอกกลางคืนสวยงามมากนะครับ
ขุดบ่อน้ำ
อ่ะโอเคหลายคนบอกอยากติดต่อผมเบอร์ผมหน้าหน้าโปรไฟล์อ่ะทุกช่องทางอยู่หน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับผมผมไม่อยากพูดแทรกเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดว่าอ่าเบอร์พี่เขากับเบอร์ผมเบอร์เดียวกันไม่ใช่
นี่ค่ะคุณบอย
นี่หลักเขตพี่อยู่เฉยๆก่อนนะครับนิดนึงฮะ นี่นะ
ตรงนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตรงไปตรงนู้นค่ะ
ตรงเนี้ยแล้วตรงไปเลยสี่สิบเมตร
นั่นแหละตรง
เห็นหลักอยู่นะ คันนามันไม่ตรงหรอกแต่ไม่ต้องกลัว
อ่า
พี่แล้วอย่างเงี้ยสมมุตินะพี่
อ่าอ่า
พี่เราเนี่ยถ้าพูดถึงคันนาสมัยก่อนมันไม่ตรงอยู่แล้วแต่เรารังวัดหมดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีปัญหากับใครทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่าคันคันนาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
น่ะตรงนั้น
มันไม่ตรงกัน
ไม่ตรง
อ่าสมัยก่อนเขานึกจะทำคันนาตรงไหนเขาก็ทำอ่าสี่หลักพี่ครบแล้วเจนชัดเจนหมดพี่ขอดูเอกสารในมือพี่อีกรอบหนึ่งพี่ไม่ต้องใกล้มากเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมิจฉาชีพเข้าข้างหลังผมตรวจสอบแล้วเป็นชื่อพี่ทั้งหมดนะครับพี่อ่านเลขที่นสสามกไก่มันจะมีเลขที่อยู่พี่
ใช่ค่ะ เลข เลขที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
อ่า
แค่นี้นะพี่นะ
จ้ะ
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งทำประโยชน์ได้สองอย่างหนึ่งบางคนก็จะเอาไปตรวจสอบ
จ้ะ
สองเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองดูเอาละกันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสี่อะไรนะพี่
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งค่ะ
อ่าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนี่ผมหันกล้องอีกรอบหนึ่ง นี่นะ ให้ดูสายน้ำร่องน้ำเต็มไปหมดนะครับแล้วถ้ามาทำดีๆทำให้โป่งให้สวยเนี่ยโอ้โหงามเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่า ข้างๆเนี่ยสมมุติเราซื้อไปนะเรา
เขาขาย
ฮะ
เขาเขาขาย
ขายด้วยเหรอพี่
ขายขายด้วยถ้าใครไม่พอขยายออกไปเขาก็จะขายให้อีกเจ้าของเขาเดิม
อืม
เออแกบอก
ยังไงก็ให้ติดต่อพี่มาแล้วกัน
จะติดต่อพี่ถ้าอยากตรงนี้ไม่พอถ้าอยากขอขยายออกไปตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวพี่ติดต่อเจ้าของเขาให้
อ่าแต่เอาง่ายๆอ่ะก่อนจะซื้อที่แบงก์อื่นมาซื้อที่แบงก์เราก่อนด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะมาถือปรึกษาพี่แล้ว
ใช่ใช่ <laughs> ไม่ได้
ไปซื้อแล้วข้างหมดที่พี่ไม่ซื้อนี่มันก็จะดูไม่ดีอยู่อันนี้พูดตรงๆภาษาคนไทยเลยไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอ้อมโลกกันเลยพี่
ใช่ อ่า ใช่ ใช่
อ่าอันนี้ก็ถือว่าอยู่ได้จริงถือว่าคุ้มค่าถือว่าอยู่กับธรรมชาติพี่แล้วหน้าแล้งเนี่ยมันยังมาไม่ถึง
ค่ะ
มันจะถึงอีกประมาณสักสองเดือนเต็มๆเลยคือมีนาเมษา
ค่ะ
ร้อนมากไหมพี่
แถวนี้ก็ไม่ร้อนนะคุณบอย
ลมโชยตลอด
ใช่ลมโชยตลอดเขามีต้นไม้มี
อ่ะ ผมถามพี่นิดนึงว่าเมษาเขาทำนาไหม
ไม่ทำค่ะ
ทำไมอะฮะพี่
เพราะไม่มีน้ำคุณบอยมีแต่มันไม่พอ
เอาง่ายๆเนี่ยผมดูข้าวเนี่ยประมาณสักมีนา
อ่าอ่า
ต้นปลายมีนาอะ
ใช่
หรือไม่ก็ต้นเมษาเขาเก็บเกี่ยวละ
ใช่
เก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็เขาก็จบก่อน
ใช่ค่ะ
พักดินก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะปีนึงก็ทำสองรอบ
ค่ะ
เขาไปทำอีกทีนึงก็คือฝนมา
ใช่ค่ะ
พฤษภามิถุนาแสดงว่าสงกรานต์ตรงนี้ก็จะไม่มีข้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าน้ำเนี่ยทางราชการเขาต้องบริหารการจัดการน้ำ
ใช่ค่ะ
คลองชลประทานมาทำหมดทำนาเนี่ยน้ำก็ไม่มีใช้อย่างอื่นอ่าอันนี้ก็คือข้อมูลตรงๆนะครับนี่หมุนอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะเดินไปเนาะมาล้อมลงล้อมรั้วได้เลยนะครับอ่านี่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 แล้วพี่ลาวันพี่วันแกบอกแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยที่สำนักงานที่ดินเนี่ยวันที่ไปซื้อไปขายไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ พี่ออกเองหมดค่ะค่าใช้จ่ายพี่ออกเอง
พี่จัดการให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี มีอะไรจะถามไหมเนี่ยมีอะไรถามเดี๋ยวผมถามให้นะครับอ่าอาจจะเว่นเวอร์ไปหน่อยแต่ก็ขออนุญาตนิดนึงจะได้ชัดๆเลยอ่ะพิมพ์มาใครอยากถามอะไรพิมพ์มาตอนนี้ผมอ่าน อ่านหน้าจอมือถืออยู่นะครับเดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามเลยถ้าถามมาถ้าตอบได้นะตอบไม่ได้ก็จะก็ก็ก็ยังไม่ตอบถ้าตอบได้ก็จะรีบตอบเลยนะครับอ่ะพิมพ์มาหน่อยหรือใครจะชมก็ชมมาหน่อยแล้วกันนะครับอ่าให้กำลังใจกันหน่อยแล้วกันบอกเหตุผลซ้ำอีกรอบหนึ่งคือพี่เนี่ยเขาไม่ได้ เอฟ ซี ถามมาละเอาใหม่พูดใหม่เลยเขาถามมาว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตำบลห้วย
ไม่โป
โป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีไร่ละ
ลพบุรี
เจ็ดแสนเก้าหมื่น มีทั้งหมดสามไร่เป็นโฉนดคุดเขียวหรือนส
ค่ะ
สามกไก่ในเอกสารเขาจะเขียนว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์อ่าโฉนดมันจะเป็นเฉพาะคุดแดงส่วนใหญ่จะบอกตรงๆซึ่งแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นคุดเขียวทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห่างจากตัวจังหวัดลพบุรียี่สิบกว่ากิโลนิดๆห่างจากอำเภอโคกสำโรงสิบกว่ากิโลนิดๆห่างจากนี้ไปดอนเมืองผมจับคือหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลใช้เวลาเดินทางประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลคร่าวๆที่ผมจับคือสามสิบกว่าเมตรอ่าออกไปเนี่ยหันหน้าที่หน้ากล้องเนี่ยคือทิศเหนือ
ค่ะ
ขึ้น ถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งเนี่ยจากนี่ไปประมาณสี่ร้อยเมตรอ่ามีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งอนามัยในพื้นที่ทั้งหมดของกินของใช้หาไม่ยากอ่าพี่เขาขายเพราะว่าพี่เขาเมื่อก่อนอยู่เขาพระงามนะครับแล้วมาซื้อตรงนี้ไว้แล้วตอนนี้ย้ายไปทำธุรกิจอยู่ที่เขาอ่าอะไรนะพี่
ค่ะ เขาใหญ่เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่ก็เลยไม่ได้ดูแลนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านก็ย้ายไปนู่นทำธุรกิจที่นู่นทั้งหมดก็เลยขายขายเพื่อหนึ่งไม่ได้ดูแลสองเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่สิบเมตรอ่ะครบคันหมดครบถ้วนเพื่อนบ้านสองร้อยกว่าหลังเดี๋ยวผมจะบินโดรนแล้วก็แนบคลิปให้ชมจะได้ไปชมกันว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะปีนึงทำนาสองครั้งปัจจุบันให้เขาเช่าอยู่ใครจะมาซื้อแล้วให้เขาเช่าก็ติดต่อพี่อ่าวันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่สำคัญอีกอันหนึ่งเบอร์พี่เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดศูนย์หกหกหนึ่งเก้าห้าสี่หกค่ะ
อ่านี่แหละครับตอบให้แล้วนะครบครบทุกคำถามนะครับวนเวอร์แต่ตอบให้ครบนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูเอาว่าเป็นยังไงบ้าง เอกสารไม่น่ากลัวแล้ววาง หนึ่งแสนบาทให้เวลาหนึ่งเดือนแล้วกันอ่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นนะครับไร่ละ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เป็นราคาพี่โดยตรงเลยนะ ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่ขาย ห้าแสนแล้วผมมาถึงปุ๊บพี่บอก เจ็ดแสนเก้าหมื่น
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ที่เหลือเอาเข้ากระเป๋าผม
ไม่ค่ะ
ตรงๆทั้งหมด
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วไม่ต้องมาต่อพี่เขาเยอะมากต่อพอสังเขปที่คิดลั่นคิดว่าเหมาะสมไม่ต้องต่อเผื่อผมเพราะผมไม่ได้บวกราคานะครับทุกสื่อทุก
ค่ะ
แปลงที่ผมไปผมไม่มีซิกแซกบวกราคาเพราะฉะนั้นราคาตรงๆทั้งหมด
ค่ะ
อ่ะพี่มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ พี่พี่เปลี่ยนมุมนิดนึงหนึ่งพี่วิลาวันมีอะไรฝากท่านผู้ชมหน่อยไหม
ฝากงาน
ฝากมาซื้อเลย <laughs> ชวนมาซื้อ
ไอมาดูได้ค่ะที่สวยค่ะ
อ่าถ้า
เอามาทำรีสอร์ท ทำร้านกาแฟทำมุมกาแฟมุมอะไรก็สวยค่ะห่างจากตัวเมืองไม่ไกลค่ะ
อ่ะ อ่าโอเคครับลองดูพูดอีกครั้งหนึ่งข้างหลังนะไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนหินไม่ใช่กองหินไม่ใช่กองดินนะคือภูเขาเขาพระงามแต่มันมองไม่ชัด
ภูเขาค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือเรียกว่าหมอกเพราะฝนมันเพิ่งตก อ่าเป็นที่นานะครับที่นาสามไร่เป๊ะ อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ลาวันมากขอให้พี่ได้ขายดิบขายดีขายเร็วแล้วท่านผู้ชมมาอยู่ที่เนี่ยคุ้มเงินแล้วกันจ่ายให้พี่เขาแล้วเนี่ยขอให้คุ้มคุ้มเงินที่จ่ายออกไปนะครับไม่ต้องมาเสียเงินแล้วต้องมานั่งระทมว่าเอ๊ะไม่หลงไม่น่าหลงกลซื้อมาเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าซื้อมาแล้ว รู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่า หรือซื้อมาได้สามเดือนต้องขายต่ออย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมมาชมด้วยตาของตัวเองแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเมมเบอร์นี้ไว้เลยเบอร์พี่ลาวันนะครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดศูนย์
ไอ้ขอโทษขอโทษศูนย์แปดศูนย์ หกหกหนึ่ง เก้าห้าสี่หก
ค่ะ
อ่าศูนย์แปดศูนย์
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง เก้าห้าสี่หก
ค่ะ
อ่าหลายคนถามเบอร์ผมมาจังเลยเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้เอาเบอร์ผมนะ จดนะจดนะบอกแล้วก็จดนะครับถามแล้วตอบไม่จดก็จะกระไรอยู่ศูนย์เก้าหกนะเบอร์ผมอ่ะศูนย์เก้าหก สองห้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือขึ้นไปดูโปรไฟล์ข้างบนทุกช่องทางมีเบอร์ผมทั้งหมดนะครับ โทรมาไม่ค่อยรับนะบอกก่อน <laughs> ไม่ค่อยรับตอบตรงๆเลยนะครับแต่ถ้าจังหวะตรงกันก็จะรับนะครับอ่ะขอบคุณมากขอให้พี่วันขายได้ดีแล้วกันนะครับขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีครับพี่ครับ